สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการจับปลาอินทรีกันนะครับ ทุกคนเห็นทุ่มสีขาวไหม นั่นคือเบ็ดปลาอินทรีของเรานะครับ เห็นไหม ตอนนี้พี่ชายเรากำลังจะนำเบ็ดขึ้นนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เบ็ดนี้ไม่ได้ปลานะครับทุกคน ที่เห็นไม่ใช่ปลาอินทรีนะครับ เป็นเหยื่อปลาอินทรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลนราธิวาสนะครับ ใต้สุดของเมืองไทย เวลาตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ทุกคนเห็นทุ่มสีขาวไหม พี่ชายเราบอกว่าเบ็ดนี้ปลาปลากำลังดึงเบ็ดอยู่นะครับ นาทีนี้บอกเลยว่าลุ้นมาก เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาหรือว่าปลาจะหลุดนะครับ อ่า ตอนนี้กำลังจะนำเบ็ดขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่า ได้ปลานะครับทุกคน เป็นปลาอินทรีด้วยนะครับ อ่า น้ำหนักประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ